ทักทายยามสายนะคะทุกๆคน หลังจากที่ฝนตกลงมาก็ได้มีงานทำแล้วพี่น้องจ้า <laughs> งานงอกพี่น้องเอ๋ย นี่เลย ปลูกไว้ไม่เกิด ปลูกล่าซ่าไปหน่อยนึงพี่น้อง เกิดประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยมาไถลึ ลึปลูกไหมโละปลูกไหมลึปลูกไหมพะนะโละปลูกไหม ของผู้ใดที่เพิ่นปลูกไว้ สบจังหวะของเพิ่นก็เกิดดีอยู่นะคะ แต่ว่าก็บ่ถึงว่าดีปานใดแต่ก็เกิดเป็นดอนเป็นดอน อันนี้เกิด เขาบอกว่าความงอกอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะซ่อมคงไม่ไหวไถทิ้งเลยปลูกใหม่ <laughs> งานนี้เกษตรกรก็วุ่นวายแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ เฮ็ดแล้วก็บ่ประสบความสำเร็จ ปลูกแล้วก็ไม่เกิดดี ก็ต้องไถปลูกใหม่วันนี้นู่น เครื่องปลูกของเรามาแล้ว ที่ก็พร้อมแล้ว เหลือแต่ต้นมันกำลังมาพี่น้องจ๋า ตอนนี้ถ่าต้นมันอยู่นะคะ เดี๋ยวมากินข้าวเช้ารอต้นมัน ของเพิ่นดอกบ่แม่นของยายน้อย ของยายน้อยน่ะเกิดดีอยู่ แต่ตั้งแต่ปลูกไว้ยังไม่ได้ไปดูเลยว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวเมื่อหลังสิไปอัปเดตของยายน้อยให้เบิ่งนะคะ ยายน้อยปลูกไว้ประมาณสิบกว่าไร่นี่แหละ ยังบ่ทันได้ไปเบิ่งจักเที่ยตั้งแต่ปลูกพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย ว่ามันมันลงหัวออกนั่นหรือ แล้วระบุถือฝนน่ะ มาพี่น้องเดี๋ยวยายน้อยจะพามาดูนะคะนี่ดินชุ่มอยู่นะคะ รอบนี้ฝนฝนตกมาเมื่อวานเมื่อใดล่ะ เมื่อวานก่อนๆเนี่ยพี่น้องซุ่มดีอยู่ ฝนตกไม่แรงนะคะ แต่มันตกนานเป็นฝนเม็ดเล็ก เขาเอิ้นฝนเนี่ยฝนชุ่มฉ่ำแบบมันมันมันตกแช่นะพี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็เกษตรกรก็มีเรื่องราวหลายเรื่อง อันนี้ก็อ้อย ก็ยังไม่ถึงเวลาตัดนี่ก็กุมภาแล้วเหลือเวลาอีกสองเดือนก็จะหมดเวลาแล้ว ของยายน้อยก็บ่ทันได้ตัดคือกันละพี่น้อง ปีนี้เขาให้ตัดแต่อ้อยสด ปัญหาก็สิเกิดหลายแน่อยู่นะคะอ้อยสดอะ เพราะมันล่าช้าพี่น้องจ๋า กลับมาเบิ่งดอกแปลงนี้นะคะนี่ทุกคน มาดูแปลงนี้ก่อนนะคะนี่ อันที่เขาปลูกไว้นี่ มันก็เกิดอยู่นะคะนี่มันก็จะเกิดแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยนี่ มองบ่เกิดก็บ่เกิดเนี่ยมองไหนดินที่ ดินมันเป็นฝุ่นหลายมันก็บ่ค่อยเกิดนะคะเพื่อนๆเพราะว่าดินมันแห้งเกิน ดินแห้งเกินมันก็เกิดไม่ดีทุกคนจะว่า นี่มันจะเป็นโอ๊ยเดี๋ยวยายน้อยจะพาเดินดูนะคะ ทุกคนจ๋าว่ามันเป็นแนวใดนี่โอ้มันกำลังเกิดมันเกิดที่หลังถึงฝนแล้วมันจังเกิดพี่น้องเลยแต่มองไหนอันดินนั้นนั่นมันก็เกิดอยู่ดิน ดินเป็นก้อนมันก็บ่ค่อยเกิดนะคะ ทุกคนนี่ ดูก่อนนะคะ ทุกคนจ๋าเฮ็ดให้กะภาวะเสี่ยงก็หลายหลายดอกพี่น้อง รอลุ้น รอลุ้นน้ำฟ้าน้ำฝน รอลุ้นราคา รอลุ้นว่าใหญ่มาแล้วหัวสิดีบ่ จะหัวดกหัว หัวดกหัวใหญ่หรือเปล่า ปัญหาหลายหลากหลายหลายอย่างคือกันล่ะพี่น้องเอ้ยนี่ที่เขาตัดไว้ มันก็เกิดอยู่นะคะ แต่ว่ามันเกิดแบบว่า มันเป็นแบบเดินแบบนี้หลาย เขาเลยไถทิ้งพี่น้องเลยให้มาปลูกให้ใหม่ ตอนแรกยายน้อยไม่ได้มาปลูกให้เขานะคะ มันเป็นของเพื่อน เขาเอาอันนั่นปลูกอันนี้ อันนี้ผู้จัดการซ้อม ซ้อม ซ้อมเครื่องปลูกพี่น้องจ๋า เพราะว่าบ่ได้ใช้การโดนแล้ว เพิ่งจะได้ปลูกไปเมื่อ ปลูกแต่ของเจ้าของแหละ กับรับจ้างอีก สิบไร่แค่นั้นแหละ ได้ปลูก ปีนี้ได้ปลูกมันแค่ยี่สิบไร่เอง เครื่องปลูกไม่ได้ซ้อมเลย แต่ก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องจ๋านี่ ฝน ฝนตกรอบนี้ดินชุ่มดีอยู่ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันอีกเที่ยนึงนะคะ เวลาปลูก ไปเดี๋ยวกินข้าวรอ รอต้นมันก่อนทุกคน